สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอ บ้านหลังใหญ่ในเมืองวิวดอยสุเทพค่ะ เป็นบ้านสองชั้นเนื้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยมากกว่า สามร้อย ตารางเมตร ขนาด หก ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ ห้องนอนชั้นสองเห็นวิวดอยสุเทพ มีแอร์ แปด ตัวค่ะ ระเบียงกว้าง และเห็นวิวดอยสุเทพด้วยค่ะ ห้องครัว ห้องโถง ห้องรับแขกกว้างขวางมากเลยค่ะ มีพื้นที่สวนหน้าบ้านศาลาพักผ่อน สามารถจอดรถได้มากกว่า หก คันเลยค่ะ ตั้งอยู่หมู่บ้านสุเทพาลัย เส้นคันคลองชลประทาน ทำเลดีมากๆเลยค่ะ เดินทางเข้าออกสะดวกมากมาย สถานที่ใกล้เคียง ตลาดต้นพยอม ใกล้มหาลัยเชียงใหม่ ใกล้ถนนนิมมานเหมิน ขายในราคาเพียง เจ็ดจุดห้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ หากลูกค้าสนใจสามารถนัดชมดูบ้านล่วงหน้าได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรและไลน์ใต้ลิงก์ได้เลยค่ะ บริการยื่นสินเชื่อธนาคารให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่พลาดทรัพย์ใหม่ๆ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะคะ มีทรัพย์ลงใหม่ทุกวันค่ะ ทางเรายินดีบริการพาชมค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ